อะดูเรื่องเกี่ยวกับเส้นขนานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมาดูความแตกต่างกันระหว่างเส้นตรงรังสีส่วนของเส้นตรงโอเคนะ อะสมมติ คุณลากส่วนของเส้นตรงมา คุณลากส่วนของเส้นตรงมา อันนี้คือส่วนของเส้นตรง PQ ตรงเนี้ย เราจะเรียกว่าจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดก็แล้วแต่ ในทางเลขาคณิตเรียกมันว่าจุดปลาย เห็นปะ เนี่ย จุดปลาย ส่วนของเส้นตรงจะมีจุดปลายทั้งสองข้างเลย มีจุดเริ่มต้นมีจุดสิ้นสุดโอเคไหมครับ ส่วนของเส้นตรง นะ งั้นถ้าบอกว่าส่วนของเส้นตรงมีจุดปลายอยู่สองจุดครับ แต่ถ้าบอกว่าส่วนของเส้นตรงประกอบไปด้วยจุดกี่จุด มากมายนับไม่ถ้วนลูก สมมติครูเขียนขึ้นมาเพียงแค่สั้นๆเพียงแค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ลูกเห็นเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยที่ลูกเห็นเนี่ย นี่ก็ประกอบไปด้วยจุดมากมายนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ นะ จุด ไม่มีขนาดลูก จุดไม่มีขนาด ถ้าบอกว่าไม่มีขนาดคือมันเล็กซะยิ่งกว่าไวรัส ลูกเรียนในวิทยาศาสตร์มาลูกรู้ว่าแบคทีเรียเนี่ยตาเราก็มองไม่เห็นใช่ป่ะ แบคทีเรียมันยังใหญ่กว่าไวรัสอีกใช่ป่ะใหญ่กว่ากันเป็นพันเท่าอะ เออ จุดเนี่ยจริงๆแล้วมันเล็กยิ่งกว่าไวรัส มันไม่มีขนาด แล้วมันใช้ทำอะไรมันใช้บอกตำแหน่งที่ตั้ง ว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน นะครับเออ โอเค เริ่มต้นดูอย่างแรกครับลูก เส้นตรง เนี่ยเส้นตรงเนี้ยผ่านจุด A ผ่านจุด B ผ่านจุด C จุด A จุด B จุด C ไม่ใช่จุดปลายของมัน เป็นแค่จุดผ่านของมัน เห็นไหมลูก เวลาเราจะพูดถึงเส้นตรง เส้นตรงเนื่องจากว่ามันไป ซ้ายไปขวาแบบไม่จบไม่สิ้น ไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นจึงไม่สามารถระบุความยาวของเส้นตรงได้ เห็นนะ อะ จุดเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดผ่านครับไม่ใช่จุดปลาย ดังนั้นเนี่ยเวลาเขียนเส้นตรงเขาจะแสดงจุดที่มันผ่านสองจุดจุดไหนก็ได้ เนี่ยมันผ่านจุดจุด A ผ่านจุด B ลูกจะเขียนว่าเป็นเส้นตรง AB ก็ได้ จะเขียนเป็นเส้นตรง BA ก็ได้งั้นลูกจะเห็นว่ามันสลับลำดับก่อนหลังได้เห็นปะ เนี่ย จะเขียนว่าเป็นเส้นตรง AC ก็ได้ จะสลับลำดับเป็น CA ก็ได้ นะ จุดเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดผ่านย้ำว่าเป็นเพียงแค่จุดผ่าน โอเคนะครับ เออ อ่ะ งั้นเนี่ยที่เขียนมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเส้นตรงเดียวกันเอาละครับต่อไปรังสีครับ เมื่อกี้นี้ไม่มีจุดปลายเลยใช่ป่ะ แต่รังสีเนี่ยครับมีจุดปลายแล้วครับ อันเนี้ยจุด T เนี่ยทำหน้าที่เป็นจุดปลายครับ อันนี้คือจุดปลาย แล้วมันก็ วิ่งไปแล้วผ่านจุด P ผ่านจุด M ผ่านจุด N แล้วไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นครับ ไปทางนี้ไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะพูดถึงรังสี เขาจะเขียนแสดงสองจุด ตัวแรกจะแสดงจุดปลาย รังสี เนื่องจากว่ามันไปในทิศทางเดียวไม่จบไม่สิ้นใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้ส่วนของเส้นตรง ขอโทษเส้นตรงมันไปทั้งสองทางแบบไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยเป็นลูกศรสองข้าง เห็นไหมแต่รังสี มันไปทางเดียว ก็เขียนไป ตัวแรกจะแสดงจุดปลายก่อน ตัวหลังจะแสดงจุดผ่าน ตอนนี้จุดปลายคือ T ตัวหน้ายังไงก็ต้องเป็น T เป็นตัวอื่นไม่ได้ เห็นไหมครับ ขณะที่ตัวหลังจะแสดงจุดผ่านเพราะฉะนั้นตัวหลังจะเป็น P เป็น M เป็น N ได้หมด ถือว่าเป็นรังสีเดียวกันหมด TP PM TN หรือเป็นรังสีเดียวกันหมด อ่ะ ตัวหน้า จะต้องแสดง จุดปลายเท่านั้นตัวหน้าต้องแสดงจุดปลายเท่านั้น ตัวหลังจะแสดงจุดผ่าน เพราะฉะนั้นมันจึงสลับลำดับไม่ได้ TP รังสี TP กับรังสี PT เป็นคนละอันกัน เดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับจากรูปนะครับจุดปลายก็คือจุด T จุดผ่านในรูปก็คือ P M N งั้นลูกตอบกูก่อนรังสีประกอบไปด้วยจุดกี่จุด รังสีประกอบไปด้วยจุดกี่จุด ย้อนกลับไปเมื่อกี้จำได้ป่ะครูบอกว่าเนี่ยแม้กระทั่งเขียนมาช่วงสั้นๆเพียงแค่นี้ มันก็ประกอบไปด้วยจำนวนจุดมากมายนับไม่ถ้วนแล้วลูก ลูกนึกถึงการเอาไวรัสมาวางเรียงต่อกันจนได้ความยาวแบบเนี้ย เราต้องใช้เยอะไหม เยอะไหม เยอะเป็นล้านล้านตัวใช่ป่ะ จุดมันเล็กยิ่งกว่านั้นอีก มันยิ่งต้องใช้เยอะมหาศาลเลยครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าบอกว่าจะเป็นเส้นตรงก็ตาม จะเป็นรังสีก็ตาม มันประกอบไปด้วยจุดจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนลูก อย่าไปนึกถึงแค่จุดปลาย อย่าไปนึกถึงแค่จุดผ่าน โอเคไหม เออ จุดปลายหรือจุดผ่านมีเอาไว้เรียกมันเฉยๆ มีเอาไว้ตั้งชื่อเรียกมันเฉยๆ พอเข้าใจไหมครับ เออ อย่าไปเข้าใจว่ามันประกอบไปด้วย อ๋อ ภาพนี้ประกอบไปด้วยจุดสี่จุด ไม่ใช่ ประกอบไปด้วยจุดมากมายนับไม่ถ้วน เออ อ่ะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นรังสี TP ก็ได้ TM ก็ได้ TN ก็ได้ อย่างที่บอกตัวหน้าต้องแสดงจุดปลายเท่านั้น ตัวหน้าจะแสดงจุดปลาย ตัวหลังจะแสดงจุดผ่าน นะ อย่างอันเนี้ย TP ลูกจะกลับเป็น PT ไม่ได้ เพราะความหมายมันคนละอย่าง ถ้า PT เนี่ย P อยู่ตัวหน้าเนี่ย แสดงว่า P ต้องเป็นจุดปลาย โอเคป่ะ หน้าตาก็ต้องเป็นอย่างนี้สิ เนี่ย ถ้า PT P ต้องเป็นจุดปลาย โอเคป่ะ ไม่เหมือนกันอ่ะลองเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะ รังสี NP กับรังสี PN คนละอันกันเลยอ่ะมาลูกมาดูนะครับ จะแสดงเข้าไปแล้วนะ N เป็นจุดปลาย อีกจุดปลาย เริ่มตรงนี้ แล้วไปผ่าน P ครับ นี่ครับ เนี่ยมันผ่านจุด P เห็นป่ะ เนี่ยมันไปผ่านจุด P ถึงเรียกว่ารังสี NP ถ้าเป็นรังสี PN อ่ะมันก็ต้องมีจุดปลายอยู่ที่ จุด P จุดปลายอยู่ที่นี่นะ แล้วไปวิ่งผ่านจุด N ไปวิ่งผ่านจุด N ไปวิ่งผ่านจุดนี้ครับ ดูออกไหมดูออกไหมลูก เป็นคนละรังสีกันนะครับ ลูกลองตอบกูนะ รังสีสองรังสีนี้ใช่รังสีเดียวกันหรือไม่ รังสี PN กับรังสี TN ใช่รังสีเดียวกันหรือไม่ มองดีๆลูกใช่รังสีเดียวกันไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกดูนะ ถ้า PN เริ่มต้นตรงนี้ แล้ววิ่งไปทางนี้ไม่จบไม่สิ้นใช่ป่ะ ดูออกป่ะวิ่งไปทางนี้ไม่จบไม่สิ้น นี่คือ PN แต่ถ้า TN นี่มันเริ่มตรงนี้ลูก เอออันนั้นขอเขียนให้มันสุกขึ้นมานิดนึงนะ เมื่อกี้ PN แต่ถ้า TN นี่นะเริ่มจากแถวนี้อะเนี่ย แต่จริงๆมันวางตัวทับซ้อนกันอยู่นะ เนี่ยแต่มันจะไม่มีช่วงนี้เห็นไหมไอ้เจ้า PN มันจะไม่มีช่วงนี้ใช่ป่ะ เอออันเนี้ยก็เป็นคนละรังสีกัน อะอย่างนี้พอเข้าใจไหมลูก เออ ทีนี้ส่วนของเส้นตรงครับ มันจะมีจุดปลายสองข้างเลย นะ การเรียกชื่อก็จะเรียกชื่อตามจุดปลายครับ จุดปลายสองจุด จะไม่เอาจุดผ่านมาเกี่ยวเลย ดังนั้นอันเนี้ย ส่วนของเส้นตรง AC หรือจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง CA เรียกได้ทั้งคู่เลย เนี่ยจุดปลายสองข้างคือ A กับ C มันผ่านจุด B นะแต่เวลาเรียกชื่อส่วนของเส้นตรง มันจะไม่เอาจุดผ่านมาเกี่ยว มันจะเอาจุดปลาย โอเค ถ้าเป็นเส้นตรงมันไปซ้ายไปขวาไม่จบไม่สิ้นใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นรังสี อะมันอาจจะไปข้างใดข้างหนึ่ง ลูกสังเกตไหมว่าเส้นสีชมพูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นสีน้ำเงินมองออกไหม ดังนั้นจึงกล่าวว่ารังสีก็เป็นส่วนหนึ่ง ของตัวเส้นตรง รังสีเป็นส่วนหนึ่งของตัวเส้นตรง และลูกดูต่อไป เนี่ยถ้าเอาตรงนี้นะ ถึงตรงนี้นะ อันนี้คือส่วนของเส้นตรงใช่ป่ะ สีส้มเนี่ย ลูกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเส้นตรงไหม เออ นะส่วนของเส้นตรงจึงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงด้วย รังสีก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงเช่นกัน อะ ทฤษฎีเรขาคณิตข้อแรก มุมตรงมีขนาด180องศา เอออะ จากรูปครับ จุด C อยู่บนส่วนของเส้นตรง AB นี่ครับ ส่วนของเส้นตรง AB ครับ มีจุด C อยู่บนเส้นเส้นนี้ เออ แล้วเขาก็ลากเส้นพวกนี้ขึ้นไป มันทำให้เกิดมุมย่อยๆ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ โอเคไหมลูก อะ คำว่ามุมตรง ก็คือมุม ACB เนี่ยมุมตรง ACB ซึ่งลูกเคยเรียนมาเนี่ย เราสามารถเรียกชื่อมุมนี้อีกอย่างหนึ่งได้ แต่ตัวกลางต้องเป็นตัวเดียวกันคือ C ใช่ป่ะ แล้วสลับกัน BCA สองมุมนี้คือมุมเดียวกัน เนี่ยก็คือจากนี่ถึงนี่ โดยตรงนี้คือจุดยอดมุม เนี่ยครับ มุมบนเส้นตรงแบบเนี้ยเนี่ยมุมตรงแบบเนี้ย นี่แหละ180องศาครับ งั้นมันก็จะเกิดจากมุมย่อยๆสี่มุมนี้มารวมกันใช่ป่ะ มุมสีชมพู มุมสีน้ำตาล มุมสีม่วง มุมสีแดง เนี่ยสี่มุมนี้รวมกันแล้วกลายเป็นมุมสีส้ม มุมตรง มองออกไหมลูก เออ อะมาดูกัน จากโจทย์ โจทย์บอกว่าขนาดของ ACD ACD อยู่ไหน ACD ก็คือเจ้ามุมสีแดงครับ ACD คือเจ้ามุมสีแดงเนี่ย ACD ลองไล่ดู ACD ดูออกยัง ต่อขนาดของ DCE DCE คือเจ้ามุมนี้ เจ้ามุมสีม่วงนี่ เจ้ามุมสีม่วง ต่อขนาดของ ECF ECF คือมุมสีอะไรอยู่ลูก ไล่จากรูปลูก ECF ECF คือมุมนี้ถูกปะก็คือมุมสีน้ำตาลนะ อ่ะ ต่อไปครับ ต่อมุม FCB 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 ที่มุมนี้ มุมสีชมพูนะครับ เท่ากับ6ต่อ15ต่อ7ต่อ8แต่ลูกเห็นแล้วเอ้ยสี่มุมนี้รวมกันเนี่ย ต่อกันปุ๊บ มันกลายเป็นเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งใช่ป่ะ นั่นก็คือมุม ACB จะมีขนาดเท่ากับ180สับสนไหมลูก อ่ะ งั้น จากที่เขากำหนดเป็นอัตราส่วนอยู่ตอนนี้ เรามาเปลี่ยนให้มันเป็นค่าจริงเลย เราไม่รู้ว่าหนึ่งส่วนเท่ากับกี่องศา สมมุติเราให้หนึ่งส่วนเท่ากับ k องศา สองส่วนก็2k สามส่วนก็ 3k เจ้า ACD อันนี้หกส่วน ACD อันนี้หกส่วนหกส่วนก็ 6k ต่อไปนะครับ DCE นะครับ DCE โจทย์บอกว่าเป็น15ส่วน งั้น DCE ตรงนี้ก็เป็น 15K องศา อันเนี้ยกลายเป็นองศาจริงๆแล้ว โอเคนะ ไม่ได้เป็น อัตราส่วนอยู่แล้ว ต่อไป ECF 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 คือสีน้ำตาล ECF คือ 7 ส่วน 1 ส่วนเท่ากับ K องศา 7 ส่วนจึงเป็น 7K องศา เออ ต่อไป FCB ครับ คือตรงสีชมพูครับ คือ 8 ส่วน 1 ส่วนคือ K องศา 8 ส่วนก็ 8K องศา อ่ะ อันนี้สับสนไหมลูก โอเค ทีนี้ สี่มุมนี้รวมกันแล้วกลายเป็นมุมตรง คือเป็นมุม ACB ครับ เนี่ย สี่มุมนี้ต่อกันแล้วกลายเป็น เส้นตรงเส้นนี้ขึ้นมา มุมตรง 180 แทนค่าเลยครับ ครูขอใช้สีเดียวกันเนาะ อ่ะบรรทัดนี้เอาสีตามเมื่อกี้ก่อน ACD คือ 6K ไปบวกกับ DCE คือ 15K ไปบวกกับ ECF คือ 7K ไปบวกกับ FCB คือ 8K แล้วรวมกัน เท่ากับ ACB คือเจ้ามุมสีส้ม เท่ากับมุมสีส้ม 180 องศา จากที่ลูกเรียนสมการมาแล้ว ลูกสามารถจะรวมตรงนี้ได้ละ 6K บวก 15K เท่าไหร่แล้วลูก เท่าไหร่ละ 21K อ่ะ อีก 7K 28K 28K กับอีก 8K 36K อ่ะ อันนี้ครูขอใช้สีเดียวแล้วเนาะ ขอใช้สีเดียวแล้วนะครับ จึงได้ 36K เท่ากับ 180 หนึ่งส่วนก็คือ 1K นะครับ ที่เราตั้งไว้นะ ดังนั้นค่า K ก็เลยเป็น 180 ย้าย 36 มาหารครับ ลูกอาจจะตัดด้วยแม่เก้าก่อน อ่ะลองตัดด้วยแม่เก้า เก้าสอง18แล้วก็ศูนย์หนึ่งตัวก็เป็น20 9 4 36 20หารสี่ก็ได้ห้า เออ งั้นค่า k เท่ากับห้า หนึ่งส่วนคือ5องศา โจทย์ถามเราว่าขนาดของ DCB โตกว่า ACB ACE เท่าไหร่ เนี่ยลูกดูคำถาม DCB โตกว่า ACE กี่องศา มันก็ต้องใช้มุมที่โตกว่าเป็นตัวตั้งใช่ป่ะ คือใช้ DCB เป็นตัวตั้ง ลบด้วยที่เล็กกว่าคือ ACE สับสนไหมลูก โจทย์สั่งให้เราหาตรงนี้ อ่ะ หา DCB ลบด้วย ACE เดี๋ยวเราไปไล่ดูในรูปครับ DCB ครับ มันครอบคลุมจากไหนถึงไหนนะ D C B มันครอบคลุมสามช่องนี้เลยลูก ครอบคลุมเจ้านี่15ส่วน กับเจ้านี่ เท่าไหร่เอ่ย7ส่วน แล้วก็เจ้านี่8อีกทีนะ DCE 15ส่วน มุมนี้อีก7ส่วน แล้วก็มุมนี้อีก8ส่วน ถึงจะเป็น D เอ้ย โทษ เออถูกแล้วถูกแล้ว DCB อ่ะ DCB นะครับ มันจะครอบคลุมสามมุมนี้นะ ดูออกไหมลูก เออ ตรงนี้ 15ส่วน ตรงนี้7ส่วน ตรงนี้อีก8ส่วน รวมกันก็30ส่วนป่ะ ดูออกไหมลูก เออ 15K 7K 8K อันนี้คือ DCB นะ แล้วก็ไปลบด้วย ACE ครับ ACE 6ส่วนกับ15ส่วนสองอันนี้รวมกัน6ส่วนกับ15ส่วนนะ ลบด้วย6ส่วนก็ 6K 15ส่วนก็ 15K อันนี้รวมกันลูก 30K อันนี้รวมกัน 21K งั้นผลต่างตรงนี้ก็คือ 9K แล้วลูกก็แทนตัว K ด้วย 5 องศา แทน K เท่ากับ 5 องศา 9คูณ k ก็ เก้าห้าสี่สิบห้า45 องศา นะ นะโจทย์แบบนี้ลูกไม่ต้องเอาครึ่งวงกลมไปนั่งวัด เพราะมันจะไม่ได้เขียนตามความเป็นจริงอยู่แล้ว นะครับ